ถ้าเจอช่องพี่ช้ากว่านี้หนูคงเสียหมดทุกอย่าง เพราะว่าตอนนี้โดนโดนแฟดไปแค่ แค่อันเดียวนี่ก็สามแสนแล้วใช่ไหมล่ะ ลองถ้าช้าไปแบบนี้สักเดือนนะผมว่าเหยียบห้าแสนอะ จริง แล้วเราจะทำยังไงอะต้องกู้เหรอฮะหรือว่ามี มีที่ดินมีรถมีทองขายเรียบ เอาเรื่องจริงนะเพราะว่าก็น้องๆพี่ๆแต่ละคนเขาก็แชร์ประสบการณ์แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าพอเขาผ่านได้แล้วเนี่ย พอเขาผ่านได้แล้วเขาก็ทยอยทยอยเอาคืนหมดเหมือนกันนะครับ เขาบางคนก็บอกว่าเออได้ได้ซื้อทองคืนแล้วนะหมายถึงว่าเอาทองไปจำก็เดี๋ยวตอนนี้พี่เอาเอาทองออกได้แล้วนะสองบาทอะไรเงี้ยเออผมก็ดีใจด้วย เพราะเพราะเขาไม่ได้จ่ายเนี่ย คือคือหยุดจ่ายนะได้ได้ประมาณ ห้าหก เดือนนะเขาสามารถไปเอาทองเขาออกได้อะทองที่เขาจำไว้นะผมไม่รู้ว่าจำกี่บาทเนี่ย นะฮะทองทองณตอนนั้นอะณตอนนั้นอะมันมันประมาณ สามหมื่นกว่า ตอนนั้นเขาเขาไปจำมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้มันสี่หมื่นเข้าไปแล้วสี่หมื่นต้นๆแล้ว ค่าเพชรค่าเกมไม่ค่อยมีมันหักเงินบอกค่าทนายอย่างเงี้ยโอ้เยอะแยะเนาะ อืม เออล็อกเฟซล็อกไลน์ลบอนุญาตในแอปนะครับลบในแอปที่เหลือเนี่ยไม่รับสายนะครับพี่สันตินะครับสายที่ไม่รู้จักนะครับอย่าคิดถึงคนอื่นคิดถึงเราพอคืออย่างอย่างที่บอกนะครับเรา ไอ้ช่วงที่เราเจอปัญหาหนักๆนะพี่หัดเห็นแก่ตัวบ้างคนเราอ่ะมันมันมีความเห็นแก่ตัวทุกคนแหละอยู่ที่ว่าน้อยหรือมากอยู่ที่ว่ามีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล มันมีอยู่แค่นี้แต่เหตุผลของเราเนี่ยนะครับที่เราเนี่ยเอ่อเห็นแก่ตัวเนี่ยคือเอาตัวเราก่อนเอาตัวเราครอบครัวเราก่อนพี่ นะอย่าเพิ่งไปคิดถึงความรู้สึกคนอื่นคือ เขาอ่ะคนอื่นที่คนรอบข้างอ่ะนะเผลอๆไม่สนิทกับเราด้วยแต่ว่าดันมีเบอร์โทรอยู่ แล้วมิจฉาชีพโทรไปหาคนรอบข้างแบบนั้นน่ะ แล้วเขาจะเข้าใจเราไหมล่ะ มีแต่กระแทกแดกดันน่ะนะไม่เข้าใจหรอกเขาไม่ได้เจอแบบนี้ เพราะฉะนั้นถึงถึงบอกทุกคนไปว่าเฮ้ยหัดเห็นแก่ตัวบ้าง แต่มีเหตุผล นะครับไม่งั้นนะถ้าเรามัวแต่ไปแคร์คนอื่นมากๆนะ ไม่ต้องทำมาหากินกันนะนะครับเราก็ท้ออยู่แบบนั้นน่ะจิตตกอยู่แบบนั้นแล้วพี่จะทำงานยังไงอะ เออแล้วมันจะเดินหน้ายังไงกับชีวิตอะพี่ลองคิดดูดิ ลองพี่ลองปล่อยมั้งดิเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนบล็อกมันทุกทางอย่างเงี้ยนะเหมือนบล็อกเหมือนกูแบบเหมือนกูเฮ้ย ขอขอแบบขอพักก่อนนะฮะขอมีสติหน่อยเหมือนคนอดหักเออพวกอกหักอะ เฮ้ยขอพักก่อนวะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวมีนะแต่ไม่ทำร้ายตัวเองนะพี่ เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเวลา แบบ เก็บตัวอย่างเงี้ยแต่ไม่ทำร้ายตัวเองนะ มันก็จะมีเอ้ยสมองมันก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราเราต้องทำยังไงต่อเว้ย เราจะแก้ไขยังไงต่อมันจะมีเวลากับตรงนั้นพี่ลองทำดูนะครับ หลายคนเนี่ยเขาเขาทำแบบนี้แหละเก็บตัวเองก่อนเว้ยเดี๋ยวผ่านเมื่อไหร่ล่าเริงเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นเฟซเว้ยอันนี้กูปิดเฟซไว้ก่อน ค่อยว่ากันอย่างนี้ก็มี นะครับผมบิดแอปเครดิตยูนะฮะวันนี้วันแรกนะฮะยอด หนึ่งหมื่น นะครับพี่ศิระเริ่มต้นแล้วใช่ไหมพี่เริ่มต้นแล้วนะ ดีที่บอกคนที่บ้านไว้นะครับว่าโดนแฮ็กข้อมูลนะฮะจากโทรศัพท์นะฮะที่บ้านเลยไม่รับสายพวกมัน ขึ้นชื่อว่าเบอร์แปลกนี่ก็พอแล้ว แต่ถ้าโหลด Whoscall ได้ยิ่งดีนะครับมันก็มันก็เออสกรีนเบอร์ให้เราเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังดีนะครับก็ดี แต่เบอร์ไหนที่เรารับไปปุ๊บเออไม่ใช่แล้วเอาก็วางดิอย่าไปคุยนาน นะครับเห็นข่าวเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไงมันแฮ็กได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่าคุยนานสองนาทีอะไรประมาณเนี้ยถ้าคุยแล้วเนี่ยถ้ารู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพเป็นแอปพวกนี้ที่ทวงนะวาง วางเสร็จจะบล็อกจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ บิดแล้วเจ็ดวันนะครับเริ่มมีสมาธิ เอ่อเริ่มมีสมาธินะฮะ กับตัวเองมากขึ้นครับเออใช่ครับอืม นั่งดูไลฟ์คุณยุทธนะครับมันโทรมาอีกแล้วช่างมันนะพี่ เอ่อโทรมาทีไรใจหายทุกทีก็นั่นแหละบางคนเนี่ยโอ้โหกลัวโทรศัพท์ตัวเองนะเข้าใจเลยนะว่าเฮ้ยใครโทรมาอีกแล้ววะ กลัวโทรศัพท์ตัวเอง เป็นธรรมดาพี่บางทีเห็นแสงแวบๆอ้าวเฮ้ยใครโทรมาอีกแล้ววะตกใจ มันเป็นแรกๆครับช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวพี่ก็ผ่านได้เดี๋ยวพี่ก็จะชินเราเห็นแก่ตัวเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยแค่มีเบอร์โทรเขาแค่นั้นเนี่ยมันทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วยนะครับคือจริงๆเราเราต้องเอ่อยอมรับตัวเองนะครับเฮ้ยมันมัน มันต้นเหตุมันมาจากเรานี่หว่าแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาชื่อเขามาค้ำประกันใดๆทั้งสิ้น อ่าเราเราก็ต้องรู้ตัวเองอยู่แล้ว นะไม่รู้เขาจะบ่นเขาจะอะไรแล้วผมก็เฉยๆอ่ะจริง เริ่มมาทำงานที่เรารักและสบายใจทั้งหมดเอ่อทั้งหมดนี้นะครับก็ได้มาจากรายการผมใช่ไหมครับก็ดีครับที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ เราโดนจากโลกโซเชียลพี่วาดเราก็ต้องมาเจอกันในโลกโซเชียลอ่ะไม่คนใดก็คนนึงแหละนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกหลายคนนะครับที่ทำช่องเหมือนเหมือนกันนะที่แบบว่าเตือนภัยแอปเถื่อนอะไรประมาณเนี้ย อ่าพี่ก็ลองศึกษาดูนะครับแต่ว่าของยุทธเนี่ยมันมันจะทำเป็นหลักๆนะครับค่อนข้างที่จะทำก่อน เอ่อยุทธน่าจะทำช่องเนี้ยก่อนใครไงเอ่อพี่ๆก็เลยมาติดตามกันเยอะ นะก็ดีแล้วครับพี่ว่าที่เราได้มาเจอกันนะเนาะนะครับก็มีโอกาสครั้งหนึ่งเราเราก็ไปเจอกันที่บ้านแพ้วอะเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสอีกนะครับก็กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับพี่นะฮะก็ยินดีสำหรับไมตรีที่ให้กันนะครับนะก็ขอให้ทุกๆคนนะเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันหมดนะครับนะปีใหม่แล้วอวยพรทุกวันแหละผมอะ คนเคยบิดเงินมาแล้วนะฮะพอผ่านไปได้จะกลับมานั่งคิดต่อว่าเราจะหาแอปเถื่อนที่ไหนมากู้อีก <laughs> ถูกไหมเออแล้วไปใช้ดีใจที่ได้เงินเออไม่สนใจมิจฉาชีพนะฮะแต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่างที่ยุทธบอกนะครับพี่ ใครที่ผ่านมาแล้วอย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวผมเองนี่แหละนะครับไอไอปีหกสี่เนี่ย ไอปีหกสี่เนี่ยแล้วแล้วขึ้นเดือนมกรามาเนี่ยไอช่วงปีใหม่เลยเนี่ย คือมันอยากเอาคืนเนี่ยพี่ เหมือนพี่เลยเหมือนพี่สันติอยากเอาคืน ก็รวมตัวกับเพื่อนเนี่ยแหละก็ยุทธเคยเคยไลฟ์สดแล้วก็เล่ามาตลอดเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะเล่าต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่เอาไปทำตามกันอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าอยากจะทำพวกเนี้ย ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับอันนี้คือคนที่เขาผ่านจุดนี้มาได้ นะดูแลตัวเองแล้วกันอย่าให้ใครคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วกันเนาะ เอ่อล็อกโปรไฟล์นะครับในสื่อโซเชียลนะฮะปิดกั้นสายโทรเข้าที่รู้จักนะครับปิดกั้นการอนุญาตนะฮะเอ่อโทรเข้าที่ไม่รู้จักนะครับปิดกั้นให้หมดเอ่อโหลดวูคออธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจอดทนต่อต่อแรงกดดันจากคนรอบข้างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ต้องอธิบายกันเยอะเลยนี่อันนี้เนี่ยอย่างที่ช่างแมวพูดมานี่จบเลย จบเลยเนี่ยอธิบายเนี่ยประมาณนี้จบเลย ทำตามเนี่ยลองดูนะครับเพราะว่ามันครอบคลุมหมดเลยที่แกพูดมาเนี่ยอย่างนี้แหละนะครับ ไอ้อันหลังนี่สุดหน่อยนะอดทนต่อแรงกดดันจากคนรอบข้างเนี่ยอันนี้สุดกว่านะ นะอยู่ที่ทุกคนแล้วกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยจิตใจเอ่อไม่เท่ากัน แต่ว่ายังไงมันมันที่สุดแล้วคุณก็ต้องอดทนน่ะคุณก็ต้องผ่านไปให้ได้อยู่ดีอ่ะ เออคุณเครียดแค่ไหนคุณก็ต้องหยุดจ่ายอ่ะขอแค่นี้แหละ นะครับอืมเนาะก็ลองมานั่งคิดดูนะว่าเออเหตุการณ์พวกนี้มัน เราผ่านมาได้เนี่ยแล้วมัน มันรู้สึกว่าอยากเอาคืนกันทั้งนั้นแหละ โอ้ถ้าคนทั้งประเทศบิดหมดก็เหมือนที่เราพูดคุยกันน่ะเหมือนที่คอมเมนต์เยอะๆเลย ถ้าคนทั้งประเทศร่วมแบบร่วมแบบรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็บิดเนี่ย เอาให้มันเจ๊งเนี่ยเอาเรื่องจริงมันมันก็เจ๊งอยู่ดี แต่จริงๆพวกเราอ่ะไม่จำเป็นต้องมารวมกลุ่มก้อนหรอกพี่ บิดใครบิดมันมันก็เหมือนเป็นการรวมตัวกันแล้ว เออไม่ต้องมาทำกลุ่มหรอกว่าเราต้องบิดนะเว้ยกลุ่มละโอ้กี่คนร้อยคนพันคน ไม่ฮะ คุณอยู่ที่ไหนชีวิตใครชีวิตมันคุณบิดก็เหมือนรวมตัวกันเป็นกลุ่มทั้งประเทศแล้ว เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้มารวมกลุ่มกันอะ เนี่ยเราเราก็บิดใครบิดมันอยู่แล้วบ้านใครบ้านมัน เอ่ออยู่ที่ว่าใครใครแบบว่าทนแรงกดดันได้เร็วกว่าแค่นั้นเองมาใช้ชีวิตให้มีความสุขได้เร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับ มันครอบครัวแต่ครอบครัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะพี่สุปานีเออมันมันยังมีโทรมาบ้างนะฮะเอ่อวันวันละสองสายนะครับก็ก็ไม่กลัวนะโอเคสบายมากนะ เดี๋ยวหนึ่งปีหมดเยอะครับรถเข้าไฟแนนซ์ยืมคนรอบข้างเกือบแสนเข้าใจเลยพี่ถ้าอยู่ในวังวนเป็นปีแบบนี้นะ เยอะแน่นอนพี่ อืม อดทนต่อแรงกดดันจากครอบครัวมันมันสุดกว่าใช่พี่ว่าเอาเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตใหม่ตั้งตัวใหม่อย่างเงี้ยให้มัน เขาเรียกว่า มาตั้งเริ่มต้นใหม่ให้ไวพี่นะต้องให้ไวนะครับอย่าช้าเกินไป พรุ่งนี้จะไลฟ์สดประมาณกี่โมงคะได้ได้พูดคุยในห้องนี้รู้สึกสบายใจขึ้นโอ้ดีแล้วครับแค่ฟังอย่างเดียวนี่ก็ ผมถือว่าสบายใจแล้วนะเพราะว่ายุทธก็อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ พอพอพออ่านทันอ่ะ เนี่ยถ้าประมาณเกือบร้อยคนอย่างเงี้ยทัน พี่พยาวสวัสดีครับสวัสดีครับ